Special ซูบารุด้วยรักจากหัวใจ ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ขับซ่า สามสิบสี่ สัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปทดสอบรถยนต์ เอส ยู วี สุดหรูจากประเทศสวีเดนกับ Volvo XC เก้าสิบ ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid และเต็มไปด้วยกลิ่นอายการออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียนที่ร่วมสมัย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตร
สวัสดีครับ ผมภาคภูมิวรรณแสงครับ
และในครั้งนี้ครับเราจับเอาเจ้า
ครับ
Volvo XC เก้าสิบ นะครับ
ครับ
เราจะมาลองขับในเส้นทางภายในเมือง
อืม
ในเส้นทางที่เป็นทางแบบออฟโรดแบบที่เราอยู่กันที่นี่ครับ
ครับ เพราะความน่าสนใจอยู่ที่ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง
ครับ
นะครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมาก
อือฮึ
นะครับ ใน Pure Mode เนี่ยสามารถใช้ระยะได้ถึงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
อืมซึ่งในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทดลองให้หมดเลยครับ
ครับ อืม
ว่าเจ้า XC เก้าสิบ ที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ย
ครับ
ในโหมดที่เป็น Pure Mode หรือว่า อี วี
ครับ
หมายความว่าเราจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อคู่หลังในการขับเคลื่อนล้วนๆเนี่ย
อืม ครับ
ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน
ครับ
นอกจากนั้นในการขับขี่แบบไฮบริดที่ปล่อยให้เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานผสมผสานกันแบบรถไฮบริดธรรมดาเนี่ยจะได้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่
อืม ใช่เพราะ
และนอกจากนั้นในตัวรถที่เวลาปกติเนี่ยจะขับเคลื่อนที่สองล้อหน้าด้วยเครื่องยนต์
ครับ
เวลาที่ขับในโหมดไฮบริดนี้เนี่ยก็จะมีการผสมผสานระหว่างล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลัง
อืม
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยคู่หน้าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ผ่านเกียร์แปดสปีด
ครับ
แต่ทางด้านหลังนี่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะ
ใช่ สำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานร่วมกันเนี่ย ก็ยังคงในลักษณะการใช้งานแบบรถ เอ ดับเบิลยู ดี คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
สามารถใช้งานในรูปแบบของโหมดออฟโรดก็ได้ด้วย
อืมก็เรียกว่าเป็น all wheel drive ขับเคลื่อนทุกล้อ
ครับ
แต่ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์ที่คู่หน้ากับคู่หลังนั่นเอง
ใช่
แยกกันขับแต่ว่า
แยกกันขับเลย
ทำงานร่วมกันได้
ครับ
มาดูรายละเอียดของเจ้า Volvo XC เก้าสิบ คันนี้กันครับ
The All New XC เก้าสิบ หรูหราอย่างเป็นเอกลักษณ์ที่มีการออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียนร่วมสมัยไว้ได้อย่างลงตัวทั้งภายนอกและภายใน XC เก้าสิบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin-Engine ใหม่ ขนาด สองพัน ซีซี เบนซินแถวเรียง สี่ สูบ ที่ผสมผสานการทำงานของเทอร์โบชาร์จ ซูเปอร์ชาร์จ และมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ด้วยกัน โดยมีแรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า และเมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเต็มที่จะได้แรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา ห้าจุดหก วินาที
ก็จะเห็นนะครับว่าในแต่ละรุ่น trim เนี่ยก็มีอุปกรณ์ option แล้วก็ในคันนี้ที่เป็นโฉม R-Design
ครับ
ก็จะเน้นให้มันมีอารมณ์สปอร์ตเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ชิ้นกระจังก็จะเปลี่ยนจากซี่ตรงมาเป็นสีดำแบบ gloss black
ครับ
หรือว่าเป็นดำเงาพิเศษนะฮะ
อืม อย่างกรอบโครเมียมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นโครเมียมเงาอย่างเดียวนะครับ เพิ่มโทนสีที่ทำให้ดูแล้วหรูหรามากขึ้นนะครับ
ตัดขอบชายล่างนะครับแล้วก็เส้นของสีกันชนก็จะใช้วัสดุที่เป็นผิวแบบดำเงาเช่นกันนะครับ
อืม ครับ
แนวของเส้นตัวรถเนี่ยไฟหน้าที่บอกว่าดีไซน์ได้แรงบันดาลใจมาจากค้อนทอนะครับเทพเจ้าทอก็ถือเป็นเส้นของแสงหลักในไฟ
อืม ครับ
แอล อี ดี ทางด้านหน้า
อืม
นอกจากนั้นในตำแหน่งของไฟ แอล อี ดี Headlight นะครับที่เป็นแบบ
ครับ
Adaptive เนี่ย
อืม
ก็จะแยกการทำงานชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามีระบบส่องแสงสว่างทั้งปรับไปตามทิศทางที่หักเลี้ยวพวงมาลัย
ครับ
ไฟเลี้ยวที่นำในเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวข้างในช่วงมุมและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นไฟหน้าที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วแหวกหลบแบบอัตโนมัติอีกด้วย
อืม อืม เรียกว่ามาเต็มเลยในเรื่องของไฟหน้านะครับ
ครับ
เมื่อมุมมองด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าล้อเนี่ยมีขนาด สองเจ็ดห้า สี่สิบ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ
ถ้าเกิดวางตรงๆอาจจะเห็นว่าเต็มซุ้มพอดีแต่หักเลี้ยวนี่ผมว่ามันเฉียดหน้าซุ้มมีช่องว่างห่างไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนิ้ว
อืม ครับ ใช่
นิดเดียวเลยนะครับ
ครับ
โดยตำแหน่งทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการชาร์จไฟของ Plug-in Hybrid นะครับอยู่ทางด้านหน้าซ้ายในเรื่องของตำแหน่งการออกแบบขนาดของชุดบานประตูจริงๆเนี่ยมองมุมมองทางด้านข้างรวมถึงแนวของกระจกบังลมหน้าก็มีความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับตัว
อืม ครับ อืม
XC เก้าสิบ เดิมนะแต่ว่าเหลี่ยมแล้วก็ความโค้งกับขนาดตัวถังที่ใหญ่มากขึ้นเนี่ยทำให้มันมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่มันมีความหรูพร้อมกับเส้นตัวถังที่เหลี่ยมชัดมีอารมณ์สปอร์ตเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม ใช่ดูแล้วแนวหลังคาแนวกระจกด้านข้างเนี่ยไม่ได้สูงเกินไป เพราะว่าได้ความกว้างที่มาช่วยเพิ่ม
อืม
ทำให้ตัวรถมันดูมีมิติที่ลงตัวพอดี
ซึ่งถ้ามองต่อเนื่องมาถึงสันของแนวประตูทางด้านหลังนะครับบานประตูหลังเนี่ยมีความยาวกว่าท่อนหน้าชัดเจนนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมาเผื่อสำหรับห้าที่นั่งและก็เจ็ดที่นั่งสามแถวแบบรถคันนี้ครับ
อืม ครับ เสริมในเรื่องของความ หรูหราก็คือชุดแนวโครเมียมที่เป็นโครเมียมแบบด้านนะครับ มีความลงตัวพอดีพอดีไม่ว่าจะกับตัวรถสีอะไร อันนี้ผมว่าดูดีมากเลยนะครับ
และในส่วนพื้นที่สัมภาระท้ายเนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ย
ครับ อืม
จริงๆท้ายมันดูตัดๆตรงๆนะ
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนมันเรียบๆโล้นๆยังไงไม่รู้อะ
แต่ผมว่าก็ยังดูมีมิติจากแนวช่วงคอดเว้าของช่วงไฟท้ายกับตัวถังตัวถังด้านข้างเนี่ย ก็ยังดูให้ตัวรถมันดูบึกบึนดูมีขนาดใหญ่นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ดีไซเนอร์ตั้งใจออกแบบก็คือให้พื้นที่เว้าลงของบานฝาท้ายเนี่ยให้มันไม่มีระยะสูงมากเกินไปเวลาที่จะต้องใช้งานแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับมีการยกของขึ้นลง
นอกจากนั้นในการใช้งานเนี่ยตัวฝาท้ายเนี่ยก็รองรับการเปิดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัวชุดรีโมทหรือว่าการเตะแบบ
อืม
hands-free นะครับไม่ได้ใช้มือเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระยะในการเปิดขึ้นของตัวชุดฝาท้ายสามารถที่จะปรับตั้งได้ว่าใช้เท้ากวาดไปทางด้านท้ายและต้องการให้ฝาท้ายเปิดเนี่ยอยากให้สูงเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
หรือว่าด้วยตัวชุดรีโมทจะสูงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
โดยตัวชุดเบาะแถวที่สามเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ภายในตัวรถสามารถที่จะแยกปรับพับเบาะได้อยู่จากทางด้านหลังนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
เพราะจังหวะการพับลงเนี่ยพอดึงแล้วหัวหมอนเนี่ยจะพับลงอัตโนมัติแล้วก็ได้เนื้อที่ที่เป็นพื้นเรียบไปซึ่งถ้าพับยาวถึงเบาะแถวที่สองก็จะได้
อืม ครับ
เนื้อที่ที่ยาวต่อเนื่อง
อืม แล้วก็เรียบเสมอเป็นระดับเดียวกัน
ใช่
นะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยในพื้นที่สัมภาระยังแยกเปิดชั้นล่างได้อีกนะครับ
ครับ อืม
ขึ้นมาในชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นที่เก็บนะครับอุปกรณ์ชุดชาร์จของระบบ Plug-in Hybrid
ครับ
แต่ถ้าเกิดเปิดชั้นที่สองขึ้นมา
อืม
ก็จะมีอุปกรณ์ของตัวปั๊มลมไฟฟ้าพร้อมน้ำยาที่จะอุดรอยรั่วแบบอัตโนมัตินะครับโดยช่องอุปกรณ์นอกจากจะล็อกตัวแผ่นปิดนะครับแล้วก็ตะข่ายกั้นเวลาที่ถ้าเกิดเราจะพาสมาชิกนะครับน้องหมาเดินทางไปร่วมด้วยเนี่ยสามารถที่จะกั้นเกี่ยวถึงแนวบนของหลังคาเรียกว่ามาครบครับ
อืม ครับ อืม
ขับซ่า สามสิบสี่ Special
ใหม่ Michelin Primacy สี่ เวลาเปลี่ยนความมั่นใจไม่เคยเปลี่ยน
Pioneer เอ วี เอช Z Series สองพันสิบเก้า Empowering Driving Experience.
ส่วนของภายในห้องโดยสารมันได้อารมณ์ดีไซน์แบบสไตล์ของสแกนดิเนเวียนจริงๆนะฮะ
โอ้ ครับ
คือมีความเรียบดูหรู
อืม
มีฟังก์ชันที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน ถึงแม้ว่าบนพื้นที่เรียบๆหลายๆจุดเนี่ย
อืม
ยังรองรับการใช้งานได้ครบรูปแบบเดิมเลยนะครับ
ใช่ โดยเฉพาะตัวหน้าจอกลางเนี่ยผมชอบมาก
อ่าฮะ
ยุคก่อนเราจะเห็นความแพรวๆของปุ่ม เยอะมาก
ถ้ามีโหมดเยอะขนาดนี้เนี่ยปุ่มน่าจะลามลงมาถึงข้อศอกเราฮะ
ครับ ใช่ แต่วันนี้ถูกยกรวมมาอยู่ในฟังก์ชันในหน้าจอนะครับ
ครับ ในหน้าจอ Volvo Sensus เนี่ยก็
ครับ
ถูกออกแบบมาให้รองรับการปรับใช้งานนะครับที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น
อืม
เมนของตัวหน้าจอเองถูกปรับให้สามารถตั้งขนาดรูปแบบของ graphic design ขนาดตัวไซส์ฟอนต์ให้เหมาะสมกับอายุผู้ใช้
อืม
ตรงทางด้านหน้าเนี่ยในรุ่นที่เป็น R Design ก็จะได้พวงมาลัย R Design ด้วย
ครับ
เป็นทรงสามก้านซึ่งก็จะแตกต่างจากในรุ่น trim อื่นนะครับ
อืม
ขอบแล้วก็การตัดสีรูปทรงของวงพวงมาลัยขนาดเส้นรอบวงเนี่ยจะเห็นว่ามีความกระชับนะฮะรวมถึงมี
ครับ
paddle shift อยู่ทั้งสองฝั่ง
ครับ
หน้าจอ ที เอฟ ที ตรงข้างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ซึ่งก็จะเปลี่ยนกราฟิกไปตามการใช้งาน
อืม
ในแต่ละโหมดที่เราเลือกปรับครับ
ครับ แล้วก็ยังมี Heads Up Display นะครับ ที่แสดงในเรื่องของความเร็ว ป้ายจราจร แล้วก็สัญญาณการเตือนการชนทางด้านหน้า รวมถึงการเตือนต่างๆ ซึ่งมีการเตือนหรือมีการแสดงผลที่ละเอียดแล้วก็ไม่ค่อยรบกวนสายตานะครับ เวลาการใช้งานทั้งวันกลางคืนเลย ส่วนการเสริมในเรื่องของความหรูหราภายในห้องโดยสารเนี่ย บริเวณคอนโซลกลางที่เป็นหนังแล้วก็ ยก ตะเข็บเห็นชัดเจนเนี่ยมันก็ได้ทั้งความหรูหราความเป็นสปอร์ต แต่ที่ชอบคือ trim ที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ
ครับ
เป็นผิวสากนะครับ ดุนลาย ไม่เงาสะท้อนจนแสบตานะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็น trim เฉพาะนะครับที่เป็นผิวของอลูมิเนียมเนี่ย
อืม อืม
ในรุ่นที่เป็น R Design เท่านั้นด้วยนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง Harman Kardon เนี่ยก็ถูกปรับเซตแล้วก็มีขอบของ trim ที่รับกันเป็นผิวของเนื้ออลูมิเนียมที่เป็นสีแบบรมดำฮะ
ครับ
โดยเบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับแยกนะครับการปรับในแปดทิศทางปกติแล้ว
อืม
ยังสามารถใช้ไฟฟ้าที่จะควบคุมในส่วนของการเลื่อนช่วงรองต้นขาทางด้านหน้าเนี่ยให้มีช่วงยาวมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึงตัวดันหลังที่เป็น lumbar support แบบที่สามารถที่จะปรับเลื่อนระดับในการปรับเซตเนี่ย
อืม
ทั้งดันออกเลื่อนขึ้นลงแล้วก็ได้มุมในการออกแบบให้เบาะเนี่ยมีทรงที่ดูสปอร์ตขนาดกระทัดรัดแต่ว่านั่งแล้วเนี่ยกระชับสบายดีนะฮะ
อืม ที่ชอบก็คือส่วนรองต้นขาฮะที่สามารถปรับเลื่อนถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
อืม ฮะ
ตามสรีระเลยว่าถ้าขาคุณยาวคุณก็เลื่อนออกมาได้
อีกส่วนหนึ่งก็คือการให้ผิวแล้วก็วัสดุของหนังที่แตกต่างครับ
อืม
ขอบทางด้านข้างเนี่ยเป็นหนังแนปป้า
ครับ
ที่เย็บแบบมีวัสดุที่เป็นหนังกรุรู
อืม
ใช้เส้นด้ายสีขาวกับส่วนชิ้นกลางเนี่ยเป็นหนังอะคันทาร่า
ครับ
ที่ให้ความรู้สึกซับที่นุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานั่งแล้วเนี่ย
อืม มันไม่มีอาการลื่นไถลจากตัวเบาะ
ฮะ
นะครับ แล้วก็เวลา จอดตากแดดนานๆเนี่ย พอโดนปุ๊บมันไม่ได้ได้ร้อนเลย
อืมสิ่งที่สำคัญของชุดเบาะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์การออกแบบดีไซน์ตัวชุดหัวเบาะที่เป็นชิ้นตำแหน่งเดียวกันกับเบาะในแบบที่ไม่ต้องปรับครับ
นะครับ ครับ อืม ครับ
ถือเป็นดีไซน์เฉพาะที่ทำให้ตัวหัวเบาะแล้วก็โครงของชุดเบาะ Volvo เนี่ย support ตัวช่วงของแนวกระดูกคอแล้วก็รองรับแรงกระแทกจากศีรษะ
ครับ อืม
เวลาที่มีแรงกระแทกจากทางด้านหลัง
อืม
ซึ่งในรุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะไม่ได้ดีไซน์ทรงนี้นะครับ
ครับ
ในตำแหน่งของเบาะแถวที่สองเนี่ยจริงๆแล้วปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเกิดเข้ามาในตำแหน่งที่เลื่อนเดินหน้าสุดนี่ก็
ครับ อืม ก็ยังโอเคนะ
แต่ถ้าเกิดนั่งแค่เบาะสองแถวนะครับดูฮะเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนระยะได้เยอะครับ
ครับ อืม ใช่ แล้วก็ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังแยกกันได้ทั้งสามตัวเลย
ใช่ครับผู้โดยสารในแต่ละตำแหน่งสามารถที่จะแยกการนั่ง
ครับ อืม
และการเอนมุมของพนักพิงเนี่ยก็จะมีการปรับในท่อนล่างของช่วงรองต้นขาเนี่ย
ครับ อืม
ให้ได้มุมรับกันด้วยฮะ
อืม
ความยาวของช่วงรองต้นขาอาจจะอยู่ในระดับกลางๆเพราะว่ารถไซส์นี้เนี่ยอาจจะเจอตำแหน่งเบาะหลังที่นั่งแล้วมีช่วง
ครับ
support สะโพกรวมถึงต้นขาที่ยาวเต็มไซส์มากกว่านี้แต่ด้วยคันนี้เนี่ยออกแบบตั้งใจให้เป็นสองที่นั่งหน้า
อืม ครับ
แถวกลางเนี่ยนั่งสาม
ทั้งสาม
เบาะตำแหน่งนั่งข้างเนี่ยมันจึงถูกลดขนาดลงไปไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสบายแบบ เต็มๆผมว่ามันก็อาจจะรู้สึกติดเป็นนิดนึงนะก็เรียกว่าได้จำนวนโดยสารเยอะแต่ว่าความสบายของแต่ละตำแหน่งมันก็ลดลงเล็กน้อยนะครับ
ครับ อืม ใช่
ซึ่งถ้าดูในชุดแอร์แล้วเนี่ยไม่ใช่มีช่องแอร์รองรับครบเต็มอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยยังมีการปรับ climate control หรือว่า
อืม
คุมอุณหภูมิแยกแบบสี่โซนครับนั่นก็คือคู่หน้า
ครับ อืม
แล้วก็คู่หลังนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีปุ่มปรับอุณหภูมิและแรงลมอยู่ด้านหลัง สามารถ control กันได้เองเลยนะครับ
อืม และในการเข้าออกเบาะแถวที่สามครับชุดเบาะนะครับออกแบบมาให้สามารถที่จะดึงเพื่อที่จะปรับพับขึ้นไปทางฝั่งหลังเนี่ยโดยการเอนทั้งชุดแล้วก็ดันไปทางด้านหน้า
อืม ครับ
ก็จะมีช่องเพื่อที่จะขึ้นในการขึ้นตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าดูเปรียบเทียบรถในคลาสนี้รูปแบบตำแหน่งการวางแล้วก็พับเบาะอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
ก็เรียกว่าได้มุมกว้างพอสมควร
ครับ
แต่ติดที่บานประตูที่มันยาวแต่มันเปิดได้มุมน้อย
ครับ
องศาในการเปิดค่อนข้างแคบเนี่ยการหมุนตัวของผู้ใหญ่ขึ้นก็ติดนิดนึงครับ
อืม อืม
แต่พอเข้ามาข้างในในตำแหน่งเบาะแถวที่สามนะครับ
ครับ อืม
ต้องบอกว่า นั่งสบายเกินคาดอ่ะ
คือพอมองด้วยตาเนี่ยดูจากขนาดเบาะ ความหนารูปทรงที่มีขนาดใกล้เคียงกับแถวที่สอง
อืม คืออารมณ์ความยาวของช่วงรองต้นขามันเหมือนเบาะเด็กนะแต่ว่าคือยาวกว่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วไง
คือ ครับ อ่า
เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ทางด้านปลายแล้วก็มีความสูงขึ้นมา
ครับ
กลายเป็นว่าความสูงของเบาะที่มันวางสูงเรียงลำดับสูงที่สุดในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ
อืม
มีมุมให้หย่อนเท้าลงไป
อืม
นอกจากนั้นถ้าเกิดไม่ใช้งานเบาะแถวที่สามเนี่ย การพับหัวเบาะลงนะครับในระหว่างที่ขับขี่ถ้าเกิดกางขึ้นเนี่ยก็จะช่วยไม่ให้บังทัศนวิสัยทางด้านท้าย
ครับ
และถ้าพับลงเรียบเลยเนี่ย
อืม
จะได้มุมที่เหมือนกับเป็นพื้นเหมือนกับรุ่นที่เป็นห้าที่นั่งอะ
ใช่ แล้วก็กลไกการพับช่องว่างหรือว่าตำแหน่งการปรับต่างๆเนี่ยใช้งานง่ายมาก
อืม
นะครับ
ขับซ่า สามสิบสี่ Special ที อาร์ Transformer ทู สุดยอดรถตรวจการสายพันธุ์แกร่งจากไทยรุ่ง สนับสนุนโดย เอ พี Speed
เอาครับและในช่วงของการทดสอบเจ้า Volvo XC เก้าสิบ
ครับ
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นรถรูปแบบสไตล์ เอส ยู วี ที่เป็น Plug-in Hybrid ที่มีการแยกการขับเคลื่อนระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์แบบชัดเจนนะ
ครับ ใช่ โดยการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้านะครับสำหรับล้อคู่หน้าเลย
อืม อืม
มอเตอร์เนี่ยจะขับล้อคู่หลังอย่างเดียว แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องของการขับเคลื่อนแบบ
ครับ
เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ
อืม ก็คือในโหมดปกติเนี่ยก็จะขับเคลื่อนแบบตามสภาวะการขับขี่
อืม ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดใช้ไฮบริดเวลาที่มอเตอร์ออกมาขับอย่างเดียวก็เป็นรถขับหลังครับ
อืม ครับ
เวลาที่มีพื้นลื่นไถล
อืม
ฝนตก
อืม
หรือเสียการทรงตัว ระบบจะกระจายกำลังจัดสรรกันเองระหว่างมอเตอร์ทางด้านท้ายกับเครื่องยนต์ทางด้านหน้า
ครับ ครับ
มีระบบช่วยการทรงตัวจับเบรกกันอิสระสี่ล้อเหมือนแบบรถปกติ
อืม ใช่
ก็ถือว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีระบบไฮบริดมาแยกขับเคลื่อนอยู่ทางด้านหลัง
อืม
ก็รถคันเดียวมันก็ได้สไตล์ที่แตกต่างกันพอสมควรนะในแง่ความรู้สึกสำหรับผู้ขับขี่นะครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่าในระบบที่เป็น Drive Mode เนี่ยตรงนี้กดลงไปครับ
อืม
สามารถที่จะเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ All Wheel Drive
ครับ
คือสั่งให้รถคันนี้เตรียมพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา
อืม
หรือว่าปรับเสร็จแล้วผมจะเลือกมาที่ Pure ก็ได้
ครับ
ซึ่งก็จะเป็น Eco Drive จะเป็นการขับเคลื่อนเฉพาะตัวชุดมอเตอร์ไฟฟ้าทางด้านหลัง
ใช่
รถคันนี้ก็จะกลายเป็นรถขับหลัง
ครับ
คนอาจจะบอกว่าขับหลังอะไรไฮบริด
อืม
มอเตอร์ชุดนี้สามารถที่จะขับเคลื่อนตั้งแต่ออกตัวไปถึงความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดผมเลือก
ครับ โดยไม่พึ่งเครื่องยนต์เลย นะ
เลือกมอเตอร์ล้วนๆนี่
มัน มันเจ๋งตรงนี้
แรงดึงขึ้นนี่ถือว่า
แล้วอัตราเร่งคนที่มองว่ารถไฮบริด รถปลั๊กอินไฮบริด โถ เป็นรถที่เอามาประหยัด มันประหยัดอะ มันรถประหยัดมันจะวิ่งได้เรื่องเหรอ
อืม
นี่ต้องมาลองครับ แล้วจะรู้ว่าอัตราแรงดึงที่ดึงแบบว่าหลังติดเบาะ เครื่องยนต์ยังไม่สามารถตอบสนองได้ จี๊ดเท่านี้เลย
ส่วนหนึ่งจากน้ำหนักตัวรถครับ
ครับ
เกือบเกือบจะ สอง ตันครึ่ง
อืม
ถ้าเกิดใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยผมว่าการที่จะทำให้มีพลังอัตราเร่งระดับนี้เนี่ย
ครับ
ต้องไม่ต่ำกว่า สามพัน twin turbo อ่ะ
อืม
แต่เครื่องบล็อกนี้ครับเป็นการทำงานร่วมบล็อก
ครับ
สองพัน ซีซี
อืม
หนึ่งเทอร์โบ หนึ่งซูเปอร์ชาร์จ
ครับ
ควบคู่กับอีกตัวชุดมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังแรงสูง
อืม
ซึ่งก็ทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะ ผลักตัวเองให้เคลื่อนที่คล่องตัวเหมือนแบบเป็น เอส ยู วี แบบ
สปอร์ต
ในการขับขี่ครับผมก็ทดลองหลายๆโหมดด้วยกัน
ครับ ครับ
ในช่วงที่เสียบปลั๊กชาร์จเต็มมาจากบ้านแล้วเนี่ยการใช้งานเมื่อแบตเตอรี่เต็มเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งขับเคลื่อนไปด้วยโหมด
ครับ
pure นะครับ
ครับ
อี วี ล้วนๆประมาณเราทดลองกันได้ประมาณ สามสิบเจ็ด กว่าๆนะ
ครับ
ขณะที่ตามสเปคระบุว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เจอรถติดๆอย่างในบ้านเราได้ใกล้เคียงสเปคขนาดนี้
ครับ ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะ นะครับ
อ่า ซึ่งพอมาทางไกลอย่างนี้ครับ ผม ใช้ลูกเล่นฟังก์ชันของตัว
ครับ
Volvo Sensors เนี่ย
ครับ
เล็กน้อยฮะ
ครับ
ในการปรับโหมดการขับขี่ ก็คือเลือกที่จะ save แบตเตอรี่เอาไว้
อืม
นะ
ครับ
นั่นก็คือการเก็บแบตเตอรี่ไว้ใช้ในช่วงของการขับขี่ธรรมดาทั่วไปเนี่ย
อืม
เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้แบตวิ่งลอยตัวแบบนิ่งๆประหยัดประหยัดเนี่ยก็ใช้เฉพาะเครื่องยนต์ก็ได้
ครับ ใช่ เพราะว่ามันอยู่ในจังหวะที่ตัวรถมันลอยตัวแล้วนะครับ
นอกจากนั้นยังสลับที่จะใช้เครื่องยนต์มาชาร์จไฟก็ได้ครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าพอเราดูแล้วเราวิ่งลอยตัวนิ่งๆ หรือว่า
อืม
เป็นทางที่กำลังลงเขายาวๆแทนที่ใช้
ครับ
B อย่างเดียว สามารถเลือกเป็นโหมดชาร์จ
โหมดชาร์จ
การชาร์จจะเข้มข้นขึ้นครับ
ครับ
และนี่ครับพอปรับมาเป็นโหมดสปอร์ตครับ
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ามันมาเต็มมาก
อืม
คือไม่คิดว่ารถขนาดนี้แบบ กดแล้วมันจะพุ่งดัง
มัน มันจี๊ดมาก นะครับ
พร้อมกับช่วงเสียงครับ ที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีเสียงบิ้วอารมณ์เพิ่มอีก
ใช่
ก็จะมีเรื่อง feeling ของแป้นเบรกนิดหนึ่งที่ช่วงจังหวะเวลาแตะจังหวะแรกเนี่ยระยะในการ linear รู้สึกว่า มันตื้นไปนิดนึง นั่นก็คือตัวแป้นมีระยะค่อนข้างสูง แต่มีระยะยุบน้อย ช่วงจังหวะที่กดไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการตอบสนองต่อแป้นเบรกเนี่ยไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ แต่ก็เรียกว่าได้ระยะแล้วก็ประสิทธิภาพในการเบรกอยู่ในระดับที่ใช้ได้ครับ
ครบเครื่องนะครับ เป็นรถที่ถือว่าครบเครื่องได้ทุกอารมณ์เลย การใช้งานในเมือง นุ่มนวลเงียบ คล่องตัว เดินทางเงียบ นุ่มสบาย และ โหมดสปอร์ตที่กระชากกระชั้นอารมณ์ได้แบบว่าไม่น่าเชื่อนะครับ ก็ถือว่า XC เก้าสิบ คันนี้ไม่ธรรมดาจริง
ในภาพรวมที่เราลุยกันมาทุกรูปแบบจริงๆนะครับ
ครับ อืม
ต้องบอกว่า มองเฉพาะสเปคกับมองรูปแบบ pattern ของช่วงล่างเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าผมสบประมาทนะ
เมื่อมองถึงมิติขนาดตัวรถที่มีขนาดใหญ่ ผมก็ยัง จะไหวเหรอ
ต้องบอกว่าช่วงล่างทางด้านหน้าที่เป็นแบบ double wishbone โอเคเราคุ้นเคย
ครับ
แต่ช่วงล่างหลังที่เป็นแบบ integral link แล้วก็ใช้การทำงานซับแรงสั่นสะเทือนสะท้านพร้อมกับบิดเนี่ยด้วยรูปแบบตัวสปริงแบบแผ่น
อืม ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับคล้ายๆแหนบอะแต่หน้าตามันไม่ใช่
อืม
ซึ่งกลายเป็นว่าพอขับขี่เนี่ยอาการความรู้สึกความนุ่มนวลในการซับภายในเมือง มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเรียกว่ากลางๆ
ครับ
แต่เวลาขับเดินทางไกลใช้ความเร็วสูง
อืม
การซับช่วงจังหวะการโยนบิดตัวนี่ทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของการตอบสนองต่อการขับขี่ พละกำลังแรงม้าและแรงบิด
อืม
มันดึงขึ้นแบบกระชับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันมีขนาดใหญ่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในเงื่อนไขที่ทาง
ครับ
Volvo Car ประเทศไทยเพิ่มเติมให้เป็นพิเศษครับ
อืม
เรื่องของการรับประกัน
ครับ
ตัวรถเนี่ยมีการรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
ครับ
แต่ว่าเรื่องการดูแลรักษาตัวรถก็คือการซ่อมแซมบวก
อืม
service เนี่ย
อืม
ให้ยาวๆถึง สิบ ปี แล้วก็ หนึ่งแสน กิโลแบบไหนถึงก่อนก็ตามนั้น ซึ่งก็ทำให้ถือว่าเป็นคันหนึ่งครับ ถ้าเกิดสนใจ
อืม
การลงราคามาล้านกว่าบาททำให้เหลือในงบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่
ครับ
สี่ ล้านหนึ่งกว่าๆมาจนถึง
ครับ
สี่ ล้านกลางเนี่ย เป็นคันหนึ่งใน เอส ยู วี D Segment Plug-in Hybrid ที่คุ้มราคาครับ
อืม ครับ
สามารถติดตามพวกเราทีมขับซ่าเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ clubza dot TV ที่จะคอยอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึง YouTube ขับซ่า Channel รายการตัวเต็มไม่มีตัดเนื้อหาออกเพื่อความจุใจและอรรถรสในการรับชม แล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรถคันเด็ดๆ ที่เรานำมาทดสอบกัน ขับซ่า สามสิบสี่ Special.